โอ้โห นี่มันใครเนี่ย ทำไมมันหล่อจังเลย นี่มันลูกใคร ลูกพ่อหรือเปล่า ทำไมลูกพ่อหล่ออย่างนี้ลูก พี่โค้ก พี่โค้กครับ นี่นะ ข้างล่างเราไม่นอนครับ เราเป็นหมาชั้นสูงครับ โค้ก โค้ก โค้กเอ้ย ดูกล้องให้ลูก ไอ้โค้กดูกล้องให้ลูก โอ้ย ทำไมมันหล่อจังเลยเนี่ย มันหล่ออย่างนี้ หล่อจังเลยเนี่ย นอน นี่ก็ลูกสมุนครับ เบิ้ง พี่เลดี้ ใครเนี่ย อันนี้ก็ลูกสมุนเหรอเนี่ย นี่ก็ลูกสมุนเหรอ พี่มาโกะ ขี้ดื้อ ขี้ดื้อ ขี้มาโกะ จะมาโดดใส่บ่อยเปล่า นี่ก็พี่ชานมครับผม นั่นพี่เค้กเน่า เค้ก ใช่ไหม เค้กตัวอ้วนจังเลย เค้กขนสวยมากครับ พี่เค้กขนสวยมาก ขนเหมือนโกลเด้นเลยพี่เค้กเนี่ย ขนนุ่มๆ เหมือนลูกวัว พี่เค้ก เค้กน่ารัก เค้กเน่า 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 ไปหาหยังมา ไปหาหยังมา ไปไล่ล่าครับ หมู่บ้านหมู่ก่อนก็ไปเห็นไปคาบหนูมา หนู ตุ๊กแก จิ้งจกครับ บ้านนี้ไม่เหลือครับ <laughs> เด็กๆ จัดการหมด งูอย่างนี้ครับ เข้ามาไม่เหลือรอดแม้แต่ตัวเดียว บ้านนี้มีแต่หมา <laughs> กวนพ่อแล้วปะนี่ กวนพ่อแล้ว พ่อเล่นนำ มันกวนพ่อแล้วปะนี่